สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AMKUN Channel วันนี้มาเล่น efootball สองพันยี่สิบสี่ ครับ การขึ้น Division หนึ่ง ครั้งแรกนะครับ กดไปเจอ Division สอง นะครับ ของผมมากับแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม Quick Counter ครับ ซิมอน อิซากิ เรามาดูตัวกันก่อนนะครับ ดูฝั่งตรงข้ามกันครับ ฝั่งตรงข้ามมากับแผน สี่ หนึ่ง สาม สอง long ball counter กับโค้ชอิลิกเทนฮัก เราไปกันเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นการขึ้น Division หนึ่งครั้งแรกของตัวกับผมเอง ในการเล่น efootball สองพันยี่สิบสี่ แล้วมาเป็นเกมแรก ก็ค่อนข้างตื่นเต้นครับ แล้วก็ตัวผมเองก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมาก ก็มีอาศัยดวงบ้างครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อาร์เซนอลพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ เริ่มเคลียร์โดยอาร์เซนอล รัชฟอร์ด ส่งให้จูดเบลลิงแฮม บาสโตนี่ มาควินยอส ไปฟานิสซาก้า ส่งคืนมาควินยอส บาสโตนี่ให้เลนิโล เวนิซิอุส ส่งให้จูดเบลลิงแฮม รัชฟอร์ดพลิก ยิงจังหวะนี้ครับ โอ้โห ไม่เข้านะครับ จังหวะนี้ เสียดายมากๆ ฝั่งตรงข้ามเปิดบอลนะครับ โดยโอลิเวอร์คาน มาคุยอสส่งได้ มาคุยอสมงได้ ส่งให้ฟองลิเบอรี่ รัชฟอร์ด จูด จูดยิงเลยครับ โอ้โห ชนเสา ลูกนี้ก็เสียดายอีกแล้ว ฝั่งตรงข้ามได้บอลนะครับ รุดกุลิต มาสกัดได้ มาควินยอส วานิสซาก้า บาสโตนี่ ให้เรเนโล ไปเวนิซิอุสครับ เวนิซิอุสเลี้ยงไป ให้จูด จูดส่งมาติดครับ กวาดิโอ ติดกวาดิโอ ฮาแลนด์เบิร์นให้คิมมิก สโตนี่ เรเนโล บาสโตนี่ เปิดบอลข้ามมาวานิซาก้า ให้ฟองลิเบอรี่ เข้าในรุดกุลิต ให้จูด จูดให้รัชฟอร์ด รัชฟอร์ดให้เวนิซุส เวนิซุสเบิ้ลให้รัชฟอร์ดมง โอ้โห โอลิเวอร์คานเซฟได้ง่ายๆครับลูกนี้ โอลิเวอร์คานออกบอลไวครับ จูดเบลลิงแฮม มาวินยอสให้บาสโตนี่ เวเนมาจูด จูดมารัดฟอร์ดพลิก ยิงไป โอ้โห ลูกนี้ก็เซฟไปง่ายๆ โดยโอลิเวอร์คาน ยังไม่เข้านะครับ ยังเหนียวอยู่ ได้ลูกเตะมุม ฝั่งตรงข้ามสกัดไว้ได้ บอลอยู่ที่วานิช สกัดกลับโดยเชฟเชนโก ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ส่งให้ฟารันตอเลส ยังเก็บบอลไม่ได้ส่งให้พาติกเวียร่า รุดกุลิต เบิ้ลให้จูด จูดเบิ้ลให้รัดฟอร์ด รัดฟอร์ดขึ้นเกมให้เวเนซิอุส เวเนซิอุสโยนติด ติดฟันไดนะครับ ฝั่งอาร์เซนอลได้เตะมุมอีกครั้งครับ เปิดมุมด้วยฟองริเบรี่ โยนไปรัดฟอร์ดมง โอลิเวอร์คานเซฟได้ง่ายๆอีกแล้ว ไม่มีอะไรทำโอลิเวอร์คานได้ครับ เหนียวจริงๆ โอลิเวอร์คานโยนมา ฮาแลนด์มงบอล ฮาแลนด์ส่งไปปาริส เป็นซาก้าครับ แล้วก็ทำบอลออกไปเอง ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บอล เปิดด้วยซาก้า ซาก้าเปิดมา ฟันไดมง โอ้โห ลูกคุกคิกอยู่นิดนึง เชฟเชนโก้ติด ครับ ส่งให้จูดเบลลิงแฮมยิง ปุ้ม โอ้โห เข้าไปแล้ว ชไมเคิลรับไม่อยู่ รับไม่ได้ ทีเดียวได้เลยครับ ฝั่งตรงข้าม เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เวลา กุดกุลิต ติดครับ ชัวเมนนี่ รัชฟอร์ดมง กวาดิโอเปิดบอลไป ปฏิเวลาส่งให้จูด ติดเวลาส่งให้กุลิต ลูกบอลไวมากครับ จบครึ่งแรกไป เป็นแมนเชสเตอร์นำไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วเรามาเต้นครึ่งหลังกันนะครับ มาครับครึ่งหลัง เริ่มเขี่ยบอลโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฮาแลนด์ส่งให้ชูอาเมนี่ เชฟเชนโกเบิ้ลให้ฮาแลนด์ ติดอยู่นะครับ วันนี้ซาก้าส่งไปฟองริเบอรี่ รุดกุลิต วานิซาก้า รัชฟอร์ดได้บอล ส่งให้เรเนโล ส่งคืนบาสโซนี่ มาควินยอส วานวิซาก้า มาควินยอส เวล่า รุดกุลิต รัชฟอร์ด พลิก ยิง โอ้โห รับหนึบอีกแล้ว โอลิเวอร์คาน จะเหนียวอะไรขนาดนี้ครับ จุดบอลให้เวนิซุสบอลให้รัชฟอร์ด รุดกุลิตยิง ตูม ก็เข้าไปแล้วครับลูกนี้ โอลิเวอร์คานก็รับไม่อยู่ เข้าไปอย่างสวยงามโดยรุดกุลิต เสมอกันแล้วครับ หนึ่งหนึ่ง ชัวมานี่ เชฟเชนโก ฮาแลนด์ เวลาติดเวลา จูด จูดคืนให้เวลา คุดบิด เฟอร์รันตอเรส ให้เชฟเชนโก ติดสบาโตนี่ ให้เวลา กูลิต ลิส่งให้ฟองริเบรี่ ริเบรี่ส่งให้รัชฟอร์ด รัชฟอร์ดโยนมาติด ได้ลูกเตะมุมไปครับ ได้เปิดมุม เปิดโหม่งด้วย ซาเน่ ซาเน่เปิด โอ้โห เมมฟิสไม่ได้โหม่ง เฟอร์รันตอเรสเบิ้ลให้ฮาแลนด์ติดวานิส วานิสส่งคืนมาควินยอส บาสโตนี่ เลนิโด ลุยดิอาสส่งให้เดปอล เวียร่า กุลิต ติดเฟอร์รันตอเรส ฮาแลนด์เบิ้ลให้เชฟเชนโก คืนฮาแลนด์ให้เฟอร์รันตอเรส ฟอร์นันโตเลสเปิดมงฮาแลนด์ติดยังมงไม่ได้นะครับ ถึงจะไมเคิลส่งบอลสั้นให้มาวินยอต มายอตเปิดให้วันนิซาก้า พาติกเวล่า มาวินยอต บาสโซนี เลนิโด ลุยดิอาส เลนิโด บาสโซนี ปาติกเวล่า วามิซาก้า ให้ซาเน่ ซาเน่เมื่อให้กุลิต ติดนะครับ ส่งติดชูอาร์เมนี่ชูอาร์เมนี่ให้ฟอรันตอเลสติดฟานิซาก้า เวียร่า เนเปาเนเปาส่งให้เมมฟิสเมมฟิสฟิกยิงยังไม่เข้าอีก โอ้โหคนนี้เหนียวจริงๆยอมรับเลยโอลิเวอร์คาน ซี่เบิ้ลให้เลวานดอฟสกี้เลวานดอฟสกี้เลี้ยงไป ส่งเบิ้ลให้ซาก้า ซาก้าเปิด ติดเลนิโดเวียร่า จูดเบลลิงแฮมพลิกส่งมาติดเวียร่าลุดกุลิต เมมฟิสเดบายเบิ้ลให้เดปาเดปาส่งให้หลุยส์ดิอาสหลุยส์ดิอาสเลี้ยงไป เปิด เมมฟิสมงไม่ได้ครับ เมมฟิสเดปายได้บอลอยู่ ส่งให้ซาเน่ ซาเน่โยนมาให้กุลิต ข้ามหัวไปโอ้ เป็นอาร์เซนอลได้ลูกเตะมุมครับ เป็นเมมฟิสเดปายจะเปิดมุม เมมฟิสเดปายเปิด ลุยส์มงไม่ได้ครับบอลออกข้างไป เป็นอาร์เซนอลได้ทุ่มครับ เดปา ส่งให้บานิซาก้าซาเปิด เมมฟิสมงไม่ได้ จบเวลาหมดเวลา เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุก ขอบคุณที่รับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ AMKUN ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ